อร่อยกว่าเราไปซื้อข้างนอก ซื้อข้างนอกนี่มันไม่เหมือนเราทำเอง ทำเองมันจะประหยัดด้วย แล้วก็อร่อยด้วยกล้านะครับ บางพื้นที่ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ดำนานะ บางพื้นที่ก็ทำนาแบบหว่านนะครับ สวยคนละแบบดูงามดูหล่อคนละแบบเด้พี่น้องนะครับ <laughs> ส่วนสาวดอนปากตอนแน่นะครับ สิ่งแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอน สิ่งไม่แน่นอนก็คือสิ่งไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็คือข้าวมันไปอยู่ที่จุดเดียวนะครับ เป็นกระจุกกระจุกจุกนะ แต่ถ้าคนที่เขาชำนิชำนาญในการหว่านข้าว ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาพบปะกับบ่าวก็มีเดือนที่ผ่านมาแทบไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย ขึ้นน้อยมากนะครับ ก็เดือนเนาะนะครับคุณหลอกเงินจันทวงศาว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะสาวต่ายว่าแม่นแล้วเจ้าก็เว้าถึงเนาะนะขอยย่านแต่ไอ้บ้าวว่าสนะ สาวดอนปากตอนก็ตอบสาวน้องบอกว่าแม่นแล้ว เมื่อท่านกับไอ้บ้าวนี่อยู่ผู้เดียวนี่ อย่างพี่อานนท์เขาทานกับแฟนเขาแล้ว ทานกับพ่อตาแม่ยายเขาแล้วนะครับ เหลือแต่ไอ้บ้าวครับท่วมหัวเลยนะครับ ก็เขาทำดีมากนะครับ อันนี้คือชำนิชำนาญแล้ว แล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ทำเรื่องด้านอาหารเมนูเรียบร้อย ขนาดต้มไข่ซื่อๆมันยังแตกใส่หม้อจนบ่อยากแตกในหม้อนะ นะครับ ก็ดีเนาะมีแฟนทำให้กินเพิ่นว่านะครับ <laughs> ดีจะบอกให้ ไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะอร่อยนะ แต่ว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มต้องตำแจ่วตำพริกอีหยังลงเครื่องปรุงหัวหอมว่า วันนี้อากาศค่อนข้างดีเนาะฝนไม่ตกนะครับ บางพื้นที่ฝนอาจจะต้องดีจากยูเอว่าบ่เจ้าอยู่ผู้เดียวคอยขี่ย่านเพิ่นว่า <laughs> เฮ้ยบ่าวบอกไปก่อนบ่าวบ่เฮ็ดอีหยังหรอกมันแดนภูสังคีด้วยเด้อนะสบายดีบ่าวสายขมวนนะครับแล้วก็บ่าวสายขมวนแดนภูอานนท์ทานข้าวแรงนะบ่กินข้าวแรงนะบ่นะครับ กินข้าวแรงได้ยังกินข้าวแรงกับหยังครับมิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2567 หรือว่าปีคศ 2020 มินหรือว่าถ้าดินหมอน้ำเด้อเพื่อดำ <laughs> สาวน้องคงดีถามสาวครับมาการ มา เขาเรียกว่า เกี่ยวข้าวนะครับหลายพื้นที่ก็จะใช้ ต้องมีวิธีในการ หว่านข้าวนะบางถ้าเราหว่านไม่เป็นนี่ข้าวมัน ลงพื้นหมดเมนูอาหารนี่ตัดไปเลยนะแต่เราก็เรียนรู้กันได้นะอย่างเรามีแฟนทำอาหารเป็นอยู่แล้วก็ให้ เขามาสอนเราทำใช่ไหมของคุณน้องคงดีดูว่าเพิ่นทำเมนูอาหารละเอียดละออมากอย่างว่าใส่เขาเรียกว่าถุงมือนะต้องกล้าต้มนะพี่น้อง ภาษายังเป็นบอกแค่ว่าต้มน้ำร้อนขึ้นเด้อเอาไข่ลงนะมันยังตุ้มในหม้อ โอ้ย จะไปทานอีหยังก็ว่าพี่อานนท์น่ะเขามีแฟนแล้วนะ <laughs> แต่ส่วนมากหลายๆพื้นที่ยังใช้สูตรดำเอา ดำเนี่ยก็อาจจะใช้แรงงานเยอะขึ้นใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับเพื่อนสาวคนสวยคิดถึงเด้อไม่ได้เจอกันนานนะคะคุณดอนปากตอนอันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับกับ สาวน้องคงดีนะครับเพิ่นทักทายสาวดอนปากเลือดออก <laughs> เอาจริงถ้าขาวจนแค่นั้นเขาภาษาบ้านเฮาอุ้ยเจ้ามาขาวแท้สาวอันนี้บอกขาวปันอยู่ครับก็ คุณพีอานนท์นะครับลูกหลานนะครับสวัสดีครับนะครับทักทายสวัสดีจ้าน้ำแตกในหม้อนะ <laughs> นะครับ ก็ดีเนาะมีแฟนทำให้กินเพิ่นว่านะครับ <laughs> ดีจะบอกให้เลยนะ <laughs> นะครับ <laughs> แต่ว่าคนเรามันจะมีข้อด้อยและข้อเก่งในตัวนะอย่างบ่าวเดือกไอ้ขมวนแดนภูสังคีก็ทักทายสาวน้องคงดีจากแดน USA นะครับและสบายดีสาวน้องคนงาม ระบบ AI รับรู้ว่าเรา ได้ขึ้น พบปะกับเพื่อนๆเป็นนะครับ มาอีกท่านหนึ่งนะครับจากแดนไกลเมื่อกี้พูดถึงเมืองลุงแสมใช่ไหมก็คือ USA นะครับ ดอนปากตอนก็มาจาก USA คุณน้องคงดีก็มาจาก USA นะครับบ่าวสายขมวนแดนภูสังคีมาจากนครหลวงเวียงจันทร์และ สาวน้องคงดีจาก USA นะครับเพิ่นก็ทักทายสบายดีไอ้บ่าวนะครับแล้วก็สวัสดีสวยคนละแบบดูงามดูรอคนละแบบเด้พี่น้องนะครับ <laughs> ส่วนสาวดอนปากตอนประหยัดแรงงานประหยัดเวลา สำหรับท่านที่ เป็นข้าวแบบหวานเอานะครับหลอกเงินบอกว่ากำลังเดินทางกลับบ้าน มาเที่ยวจันทบุรีค่ะว้าวจันไปเที่ยวเมืองจันทร์นะครับ แต่ก่อนบ่าว ในการไลฟ์สดนะครับ เพื่อนๆเหมือนกันเนาะฝากเพื่อนๆที่อยู่ใกล้และไกลนะครับก็พยายามขึ้นเป็นคนหล่อนะเอ้ยบ่าวเพิ่มให้ อย่างน้อยคนเราก็จะมีความหล่อในตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ใบโดยเฉพาะใบที่หอมๆนั่นก็คือใบ ผักอีตู นะครับใบแมงลักนะครับอลงห้องสาบอกว่าแม่นแล้วไปกินทุเรียนไปกินง้อไปกินมังคุดไปกินล่องกล่องอยู่ที่จริงล่องกองเป็นของคนใต้อร่อยมากนะล่องกองใต้ สาวดอนปากตอนจาก USA นะครับหรือว่าชื่อเล่นเพิ่นชื่อสาวต่ายนะครับเพิ่นบอกว่ากินข้าวละบ่ไอ้บ่าวโดยไอ้กินแล้วกินกับทำงานก็ขอให้มีความสุขทานจะทานข้าวหรือกำลังจะทานข้าวขอให้อร่อยอร่อยขับรถอยู่ขอให้เดินทางปลอดภัยที่กำลังจะนอนอยู่ขอให้แล้วบ่าวนะครับ ก็ ทุกท่านนะครับอย่าลืมทักทายสบายดีสวัสดีกันได้นะครับอย่าง บ่าวไอ้บ่าว น้องจะสอนนะ น้องสอนเป็นเรื่องอาหารนะเพราะพี่นะครับเป็นต้นสัปดาห์ ของอาทิตย์นี้นะครับหลายท่านอาจจะได้ ทำงานเป็นวันแรกเนาะ แต่ทางนครหลวงเวียงจันทร์ฝนตกแห้งนะครับก็ต้องระมัดระวัง ดูแลรักษาสุขภาพนำเด้อนะครับ ของคุณน้องคงดีดูว่าเพิ่นทำเมนูอาหารละเอียดละออมากอย่างว่าใส่ เขาเรียกว่าถุงมือนะต้องคงดีนี่ทำอาหารเก่งด้วยนะเพราะว่าเราเห็นในเฟซใช่ไหมเพิ่นลงเมนูทำอาหารโน่นนี่นั่นและทำแบบละเอียดละออมากนะครับเพื่อนๆอย่าว่าได้สูตรไอ้บ่าวว่าหน้าต้มไข่ซื่อๆยังแตกใส่หม้อพี่น้อง <laughs> ยังว่า อะไรสวบขาเพิ่นว่าเป็ดไก่มันเห็นมันคิดว่าเป็นหยวกกล้วยเด้พี่น้อง สาวดอนปากตอนก็ตอบสาวน้องคงดีว่าถ้าขี่อานนท์บอกว่าขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตขำ <laughs> ขำก็คือหัวเราะนั่นแหละพี่น้อง คงดีนี่ทำอาหารเก่งด้วยนะเพราะว่าเราเห็นในเฟซใช่ไหมเพิ่นลงเมนูทำอาหารโน่นนี่นั่นและทำแบบละเอียดละออมากนะครับเพื่อนๆตอน สาวดอนปากตอนบอกว่า สาวน้องว่า บ่ได้ย่านหนูหรือแมวหรือจมูกโด่งนะครับเหมือนว่า จมูกเพิ่นเป็นคมนะพี่น้องแบบแมงวันบินมานี่ปีกขาดเลยพี่น้อง <laughs> สาวดอนปากตอนจาก USA นะครับหรือว่าชื่อเล่นเพิ่นชื่อสาวต่ายนะครับเพิ่นบอกว่ากินข้าวละบ่ไอ้บ่าวโดยไอ้กินแล้วกินกับเดือนฝนตก <laughs> เริ่มเดือนนี้แหละ ฝนตกมานานเนาะประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับฝนราชธานีเขาก็เป็นนาหวานนะโอ้แต่เขาหวานดีมากนะครับ ดียังไงคือต้นข้าวนะ มันห่างกันเหมือนเราดำดีเนาะมีแฟนทำให้กินว่างๆก็ หานะเธอบ้างสินะหมายว่าเขาดอนก็ได้ เพิ่นว่าเสี่ยวเพิ่นบ่ย้านอีหยังในห้องไอ้บ่าว ย้านแต่บ่าวผู้เดียว <laughs> เพื่อสู่บ้านของไอ้บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ อยู่ด้านบนของท่านก็คือพีอานนท์นะเลือดออก <laughs> เอาจริงถ้าขาวจนแค่นั้นเขาภาษาบ้านเฮาอู้ยเจ้ามาขาวเถอะสาวอันนี้บอกขาวปันอยู่เอวบางแม่นบอกอันนี้ข่อยว่าตามสาวใต้เด้อสาวใต้บอกว่าสาวน้องนั่นเอวบางหางน้อย <laughs> ซอยเก่งอีกแม่นบ่ <laughs> นะครับ